ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้คาร์รีวิวช่องของคุณสำหรับการอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการป้องกันประเทศจากทั่วโลก แม้ว่าโดยปกติเราจะเน้นที่รถยนต์ล้ำสมัย แต่ในวันนี้เราขอพาคุณมารู้จักกับเทคโนโลยีด้านการทหารที่กำลังเป็นที่จับตามองจากทั่วโลก นั่นก็คือขีปนาวุธ HTM-27 รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวโดยประเทศไทยในปี 2026 ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญในวิวัฒนาการด้านการป้องกันของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นอย่างจริงจังของไทยในการเสริมสร้างศักยภาพด้านความมั่นคงแห่งชาติ HTM-27 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ขีปนาวุธธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนแปลงในสมดุลด้านการทหารของภูมิภาคและความพร้อมทางยุทธศาสตร์ โดยขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยความร่วมมือของสถาบันอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยและหน่วยงานวิจัยทั้งในและต่างประเทศ ขีปนาวุธนี้จัดอยู่ในประเภทขีปนาวุธพื้นสู่พื้นพิสัยกลางถึงไกลมีสมรรถนะที่สามารถเทียบเคียงกับขีปนาวุธของประเทศชั้นนำหลายแห่งในระดับสากล HTM-27 มีความยาวประมาณ 15 เมตร และใช้ระบบขับเคลื่อน 2 ขั้นตอนด้วยเชื้อเพลิงแข็ง ซึ่งช่วยให้มันสามารถทำระยะยิงได้ไกลถึงประมาณ 2,000 กิโลเมตร ทำให้เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ในหลายประเทศอยู่ในระยะการโจมตีที่เป็นไปได้ ระบบนำวิถีของขีปนาวุธนี้ใช้ระบบนำทางเฉื่อยร่วมกับการปรับแก้ผ่านดาวเทียมซึ่งอาจรองรับทั้ง GPS และ GLONASS และมีความแม่นยำสูงในระดับที่มีค่าความคลาดเคลื่อนวงกลมน้อยกว่า 30 เมตร ในแง่ของโครงสร้างขีปนาวุธนี้ถูกสร้างขึ้นจากวัสดุผสมที่ช่วยลดน้ำหนัก แต่ยังคงความแข็งแรงและทนความร้อนจากความเร็วสูงระหว่างการบินได้ดี ส่วนหัวรบสามารถติดตั้งได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งหัวรบแรงระเบิดสูงทั่วไปและหัวรบเจาะเกราะที่ออกแบบมาเพื่อทำลายโครงสร้างที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่นขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันเรื่องความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ แต่การออกแบบของมันเปิดโอกาสให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ตัวขีปนาวุธติดตั้งอยู่บนยานพาหนะลำเลียงและปล่อยขีปนาวุธแบบเคลื่อนที่ Mobile Erector Launcher หรือ MEL ซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างคล่องตัวตามเส้นทางบนบกและพร้อมสำหรับการยิงในเวลาอันรวดเร็ว ถือเป็นจุดแข็งที่สำคัญในสงครามยุคใหม่ที่ความสามารถในการพรางตัวและการเคลื่อนที่เป็นสิ่งสำคัญยานลำเลียงผลิตในประเทศและมาพร้อมกับระบบช่วงล่างที่เหมาะสำหรับทุกสภาพพื้นผิว มีระบบป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์ และระบบสื่อสารที่เชื่อมต่อกับโครงสร้างสั่งการของกองทัพไทย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ HTM-27 คือการรวมเข้ากับระบบเรดาร์และเตือนภัยล่วงหน้า ทำให้มันสามารถรับข้อมูลเป้าหมายแบบเรียลไทม์จากเครือข่ายการป้องกันของประเทศ ขีปนาวุธนี้สามารถใช้ได้ทั้งในรูปแบบการโจมตีล่วงหน้าแบบวางแผนไว้ล่วงหน้าและในสถานการณ์ตอบโต้ฉุกเฉินระบบควบคุมการยิงมีการเข้ารหัสข้อมูลและการยืนยันตัวตนหลายขั้นตอนเพื่อป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต กระบวนการยิงของ HTM-27 ถูกออกแบบให้เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ เมื่อได้รับคำสั่งและยืนยันตัวตนเรียบร้อย ระบบ MEL จะยกตัวขีปนาวุธขึ้นในแนวดิ่งจากนั้นระบบจะทำการตรวจสอบเชิงเทคนิค ก่อนทำการยิงด้วยระบบเริ่มต้นเย็น Cold Launch โดยใช้แรงดันแก๊สในการผลักขีปนาวุธออกจากท่อก่อนจุดระเบิดของเครื่องยนต์หลักกลางอากาศ วิธีนี้ช่วยลดแรงกระแทกที่พื้นยิง และเพิ่มความปลอดภัยให้กับหน่วยปฏิบัติการ ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์ HTM-27 ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของกองทัพไทย ด้วยระยะยิงที่ไกลถึง 2,000 กิโลเมตร ทำให้ประเทศไทยสามารถเข้าถึงพื้นที่ยุทธศาสตร์ต่างๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงทะเลจีนใต้ การมีขีปนาวุธรุ่นนี้ทำให้ไทยมีความสามารถในการยับยั้งศัตรูและเสริมสร้างความมั่นคงภายในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขณะที่บางประเทศในภูมิภาคอาจแสดงความกังวลต่อการเปิดตัวของขีปนาวุธนี้ แต่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เห็นตรงกันว่า การพัฒนา HTM-27 แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของประเทศไทย ทั้งด้านการออกแบบวิศวกรรม การวางกลยุทธ์และการจัดการระบบอาวุธสมัยใหม่ สำหรับข้อมูลสเปคแบบสรุปของ HTM-27 ได้แก่ความยาวประมาณ 15 เมตร น้ำหนักขณะยิงประมาณ 17,000 กิโลกรัม ระบบขับเคลื่อนแบบเชื้อเพลิงแข็ง 2 ขั้นตอน พิสัยยิงสูงสุด 2,000 กิโลเมตร ความเร็วระหว่างแมท 5 ถึงแมท 7 ระบบนำวิถีแบบ INS บวกดาวเทียมพร้อมระบบปรับค่าตำแหน่งและค่าความคลาดเคลื่อนวงกลม CEP ประมาณ 30 เมตร ติดตั้งหัวรบได้หลายรูปแบบรวมถึงหัวรบเจาะเกราะยานลำเลียงแบบ 8x8 พร้อมระบบพรางตัวและไฮดรอลิกสำหรับการยิงทันที จากมุมมองภายนอกขีปนาวุธ HTM-27 มีดีไซน์เพรียวบางทาสีขาวพร้อมลายแถบแดงน้ำเงินตามแบบธงชาติไทย ยานลำเลียงมีลายพรางสีทหารพร้อมขาตั้งที่สามารถกางออกเพื่อรักษาความมั่นคงในระหว่างยิง ขณะเปิดตัวอย่างเป็นทางการขีปนาวุธนี้ได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติ มีขบวนกองทหารเกียรติยศดนตรีทหารและผู้ชมจำนวนมากโบกธงไทยด้วยความภาคภูมิใจ โดยสรุป HTM-27 เป็นก้าวสำคัญของไทยในด้านการป้องกันประเทศ และเป็นสัญลักษณ์ของความพึ่งพาตนเองและศักยภาพทางเทคโนโลยี ขีปนาวุธนี้ส่งสารสำคัญไปยังพันธมิตรและคู่แข่งว่า ประเทศไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตยด้วยความแม่นยำและพลังที่ทันสมัย และในอนาคตเราคาดว่าจะได้เห็นรุ่นพัฒนาต่อที่อาจมีพิสัยที่ไกลขึ้น หรือแม้แต่ความสามารถเหนือเสียงแบบไฮเปอร์โซนิก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยีการป้องกันประเทศในครั้งนี้จากช่อง Auto Car Review หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาดีเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์อาวุธยุทโธปกรณ์และข่าวสารด้านการทหารจากทั่วโลก